สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับก็มีคลิปดีๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่ที่ต้องการลดต้นทุนนะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับจะมีวัตถุดิบอยู่2ประเภทนะครับก็คือ1วัตถุดิบจากธรรมชาติก็คือทำจากกระบอกไม้ไผ่นะครับแล้วก็กะลามะพร้าวนะครับก็อีกส่วนหนึ่งเป็นพลาสติกเรารีไซเคิลนะครับก็มาทำใหม่นะครับ ที่เราจะทิ้งแล้วเนี่ยเราก็ มาทำนะครับในแต่ละทรงในแต่ละรูปแบบ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้ามือใหม่เนี่ย ในกรณีที่เรา ลงทุนนะครับลงทุนเริ่มต้นในการเลี้ยงไก่นะครับ นอกจากจะมีต้นทุนในการซื้อไก่แล้วนะครับ ในแต่ละท่าน อาจจะซื้อถูกซื้อแพงนะครับก็แตกต่างกันไป ในแต่ละความชอบของสายพันธุ์นั้นๆนะครับแต่ต้นทุนเนี่ยถ้าเราเริ่มใหม่เนี่ยมันจะซื้อใหม่หมดไปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุ่ม นะครับใบ260นะครับ พรมนะครับพรมปูพื้นนะครับเป็นวงกลมสำหรับสุ่มก็ใบ80นะครับมุ้งนะครับคุมสุ่มนะครับก็ใบ 70-80 นะครับ <coughs> ภาชนะให้น้ำให้ข้าว ขันให้น้ำเนี่ย เริ่มต้นที่ใบเล็ก15บาทใบใหญ่25นะครับใบโตก็40นะครับเราลองคูณจำนวนไปถ้าเราเลี้ยง10ตัว20ตัว30ตัวก็คูณจำนวนตรงนั้นไปนะครับก็เป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้ใบใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับในที่ให้น้ำเนี่ยก็จะเป็น25บาทต่อชิ้นนะครับเราก็คูณจำนวนไปว่าเราจะเลี้ยงกี่ตัวนะครับที่ให้ข้าวไก่เล็กที่ให้ข้าวไก่ใหญ่ ที่ให้ข้าวไก่ใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่2แบบนะแบบฟองน้ำเลยนะก็10บาท นะครับแล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบยางพารานะครับก็เริ่มต้นที่15บาทแบบทรงวงกลมก็30บาทอันนี้คือต้นทุนนะครับแล้วแต่จำนวนที่เราจะใช้เลี้ยงนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับนอกจากตรงนี้แล้วนะครับผมจะเริ่มจากการใช้ วัสดุจากธรรมชาติก็คือกระบอกไม้ไผ่ ผมทำออกมาเนี่ยก็ให้สมาชิกมือใหม่ได้ดูในส่วนหนึ่งนะครับอาจจะให้ข้าว นะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะให้น้ำ นะครับหรืออีกส่วนหนึ่ง เราให้ข้าวเปลือกอีกส่วนหนึ่งเราให้อาหารเป็นข้าวโพดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า ไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ยในแต่ละรุ่นเนี่ย กับพื้นที่ที่เราอยู่ เรามีวัตถุดิบตรงไหนให้เขากิน นะครับเราก็จะใช้ตรงนั้นเป็นหลักการทำนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนผมที่มีแบบ2เขาเรียกอะไรอ่ะ2ข้อเนาะอาจจะเป็น3ข้อ4ข้อ5ข้อหรือข้อเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ที่เราจะหามาได้ วิธีการทำนะครับ <coughs> ก็จะเอาเลื่อยนะครับ เอาเลื่อยนะครับ บากลงไปนะครับหัวท้ายนะครับก็เลื่อยกันเลื่อยลงไปนะครับเลื่อยไม้หลังจากนั้นก็เอาสิ่วนะครับก็เอาสิ่วเจาะนะครับ นะก็จะได้เป็นรูปทรงออกมาตรงนี้นะครับ นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเป็นรูปเป็นร่าง สำหรับการยึด <coughs> นะครับถ้าเราจะยึด <coughs> ลงดินเนี่ย เราอาจจะมีนะครับเราจะทำบากหัวไว้นะครับ ให้เอาไปปักหัวปักท้ายไว้นะครับมันก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับเพราะทรงกลมเนี่ยการไก่มันคุ้ยเขี่ยแล้วเนี่ยมันจะข้าวมันจะหกหมด นะครับแล้วก็จะปักหัวท้ายแบบนี้นะครับ จะยึดหัวท้ายไว้มันก็ไม่ เคลื่อนที่ไปไหน อีกอันนึงแล้วก็ใช้ฐานไม้นะครับถ้าเราจะทำเอาไม้ใหญ่ๆไม้หน้า3เนี่ยครับหน้า3หน้า4นะครับแล้วสกรูยึดนะครับ มันก็จะเป็นฐานที่ดีก็วางไว้นะครับตรงนี้ก็ ไม่ล้มนะครับ <coughs> มันก็ไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ วัตถุดิบธรรมชาติตรงนี้นะครับเราไม่ต้องไปซื้อนะครับเราไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนก็ไปหาตัด นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ลดต้นทุนมากนะครับที่ข้าวที่สำหรับให้ข้าวไก่นะครับ ไก่เล็กก็อันสตาร์ทก็30 บาทแล้วนะครับอันนี้เราก็น่าจะลดต้นทุนไปเยอะเลยถ้าเราเลี้ยงเยอะนะครับก็ save ไปเยอะนะครับ สำหรับกะลามะพร้าวเนี่ยตัดออกมาเนี่ยมันจะได้อยู่2ส่วนเราผ่าครึ่งออกมาเนี่ยในลูกมะพร้าวมันจะได้อยู่2ส่วน นะครับแล้วก็ไปตกแต่งมันซะก็คือเอากากใยออกให้หมดนะครับแล้วก็เจาะรูแล้วก็แขวนไว้ในสุ่ม ก็มันจะได้ทั้งใส่ข้าวไก่นะครับกับใส่น้ำนะครับก็คือ ไม่ต้องไปซื้อนะครับกะลามะพร้าวก็เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับอันนี้ก็ สำหรับมือใหม่นะครับลดต้นทุนไปเยอะมากนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของการนำ พลาสติกนะครับเข้ามาทำเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการใช้นะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับก็คือขวดน้ำโพลาริสเราเนี่ยครับที่เราซื้อขวดละ5 บาทเรากินเสร็จเราจะทิ้ง ทิ้งปุ๊บเนี่ยเรามาทำแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็ห้อยไว้ในสุ่ม นะครับเอาไว้ให้น้ำไก่ นะครับถ้าอันเล็กก็อันสตาร์ทที่15 บาทอันใหญ่ก็25 บาทนะครับเราก็ลดต้นทุนไปนะครับนี่คือการทำง่ายๆ นะครับก็ถอดออกง่ายถอดไปล้างก็ง่ายนะครับนี่คือ ที่ให้น้ำไก่ นะครับ <coughs> ต่อมานะครับเป็นพลาสติกนะครับที่ให้ สำหรับให้น้ำไก่ก็ได้กับให้อาหารไก่เล็กก็ได้นะครับ ทรงนี้กับทรงนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับทรงแบบนี้เราให้น้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย นะครับไก่เล็กเนี่ยมันชอบจะยืนเกาะตรงนี้แล้วก็จะเผลอๆตกไปแล้วคราวนี้บินขึ้นไม่ได้นะครับเพราะมันลึกอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับไก่ใหญ่ แต่อันนี้นะครับเหมาะสำหรับไก่เล็กนะครับเวลาเราให้ใส่เนี่ยทั้งอาหารหรือใส่น้ำเนี่ยเราเลือกเอาแต่ถ้าในกรณีเราตัดทรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ต้องควรห่างจากไก่เล็กนะครับแต่แบบนี้นะครับเราก็อยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะครับให้ทั้งอาหารทั้งน้ำนะครับไก่เล็กก็ จะปลอดภัยนะครับแล้วก็จะคุ้ยเขี่ยกันในพลาสติกตรงนี้นะครับก็จะกินได้ง่ายนะครับพลาสติกนะครับมันมีหลายๆทรงนะครับที่เราตัดออกมานะครับจะให้น้ำก็ได้จะให้ข้าวก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรานำเสนอให้กับสมาชิกนะครับให้เอาไปเพิ่มความรู้นะครับในการลดต้นทุน ในการเริ่มเลี้ยงไก่นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราเลี้ยงไก่ขึ้นมาเนี่ยโอ้มัน ก็ต้องบอกว่ามันลงทุนเยอะนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ซื้อไก่มาจนถึงอุปกรณ์ต่างๆอันไหนลดต้นทุนได้เราก็ลดไปนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเริ่มต้นใหม่เนี่ย บางทีเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะเลี้ยงเนี่ยไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเลี้ยงเขาเป็นอาชีพหลักเราได้หรือไม่บางทีเราอาจจะเห็นเขาเลี้ยงนะครับแล้วก็มีรายได้ที่ดี มีรายได้เสริมที่ดีเราก็อยากทำแต่ว่า เราทำไปสักระยะแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ชอบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนซื้อใหม่หมดเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนที่สูงทำให้เราเสียเงินเสียทองตรงนั้นไปนะครับแต่ของผมเนี่ยผมเลี้ยงเยอะนะครับ 400-500 ตัว ผมก็จะสลับกันไปนะครับเพราะว่า <coughs> มันจะต้องเกื้อกูลกันไปนะครับจะไม่ซื้อทั้งหมดนะครับอันไหนที่สามารถลดต้นทุนได้ผมก็ลดนะครับเรามาดูทรงกระบอกไม้ไผ่นะครับนะ ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นการให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปกับข้าวเปลือกนะครับ สำหรับอีกด้านหนึ่งเราก็ให้น้ำนะครับ เรามาดู ขวด <coughs> โพลาริสนะครับขวดโพลาริสเราก็จะใส่น้ำแล้วก็เรามีที่แขวนไว้นะครับก็ไปแขวนไว้ในสุ่มนะครับ สำหรับพลาสติกนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะใส่อาหารสำเร็จรูปนะครับมีข้าวสุก นะครับข้าวสวยหุงนะครับ ข้าวโพดป่นกากมะพร้าวกากถั่วแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะครับผสมกันไปก็ให้เขากินน้ำทรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราให้ไว้ใกล้กับไก่เล็กตั้งแต่1เดือนถึง1เดือนครึ่งขึ้นไปเนี่ยมันซนจะชอบบินลงไปกินน้ำแล้วนี่มันเผลอตกลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นทรงนี้นะครับถ้าเราตัดแบบนอนนะครับเวลาเราเข้าไปกินน้ำข้างในนี้นะมันจะสามารถบินออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารการใส่อาหารสำเร็จรูปนะครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราสามารถเติมเต็มให้กันนะครับ